สำเนียงสุโขทัยใหม่นี่เลยไปทางแถบพิษณุโลกไหมคะ
รวมทั้งหมด10 จังหวัดด้วยกันก็มีตั้งแต่จังหวัดตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกหน้าที่ของทุกคนก็คือต้องช่วยกันรักษาทรัพย์และสำเนียงสุโขทัยนี้ไว้ให้ยั่งยืนต่อไป
มีความเป็นไปได้อย่างไรไหมคะที่จะทำพจนานุกรมภาษาถิ่นสุโขทัยค่ะ
ใครได้ยินคำว่าบ้านคุกเนี่ยไม่มีใครอยากมา แต่จริงๆแล้วเป็นพระร่วงมาคุกเขาที่บ้านคุก
ใครที่บอกว่าสุโขทัยพูดเหนือไม่ใช่นะครับหมูม้าแกงหมูเลี้ยงหมูนะแต่ว่าคนที่ต่างถิ่นน่ะพูด ไม่เหมือนกู
เป็นคนสุโขทัย ไกลจากกรุงเทพ400 กิโลสุโขทัยไม่ใหญ่ไม่โตแม้โอ้โหมีแต่ของดีๆฉันเป็นลูกพ่อคุณรามชามสังคโลกนั้นก็พอมีพิพิธภัณฑ์ของเก่านานปีประเพณีงานลอยกระทง โอ้ย คนแก่เนาะก็งี้แล้ว มารับหลานเนี่ยโทรมาจากกะตะคืนตา มารับหนูหน่อยที เนี่ยเราก็มาแต่ก็ยังไม่แจ้งดี
ตา ตาสวัสดีค่ะ
โอ้เนี่ยหนังก่อนลูกอีเด่นนั่นก็ได้นะโอ้ย
ตา
แย่คนแก่เนาะก็งี้แล้วตาก็รอเองแต่ก็เช่าแล้วเนี่ย อันนี้
โห
มาเหนื่อยๆเนี่ยกินข้าวกินปลามายัง
ยังไม่ได้กินเลยตา
โอ้เนี่ยตาว่าแล้วเองเนี่ยมันต้องไม่กินข้าวเนี่ยตาก็เลยไปเหน็บ เช่าไปตลาดไปซื้อข้าวซื้อปลามาให้เองกินเอาเนี่ยมีเนี่ยปลาเกลือเนี่ย
บ้าตาเขาเรียกว่าปลาเค็ม
ปลาเกลือบ้านตาเล็กปลาเกลือเนี่ย ส้มมาซาก็มีเนี่ย
ที่ไหนเขาเรียกล่ะ ไม่ใช่ตา
ผลไม้เนี่ยผลไม้บ้านเรา
จะบ้าเหรอเขาเรียกพุทรา
ส้มมาซาเนี่ยเอาเนี่ย Amazing สุโขทัยเลยลูก
อะไร หืม
ไปเฮ็ด
ทอดมันตา ตาหนูมีเรื่องจะถามเมื่อกี้
เอาว่าไงลูก
หนูอยู่บนรถไฟอ่ะเขาถามหนูว่าหนูรู้จักถนนพระร่วงไหม
ถนนพาร่วง
อือ พระวัดไหนเหรอตา
ไม่มีพาวัดไหนทั้งนั้นแล้วเอานี่เองไม่รู้จักใกล้พระร่วงงั้น
อ่ะรู้จักหนูจะถามตาเหรอ
ไปว่ายน้ำเล่นมั้ง
เอ้ยไม่เอาดีกว่าตา
นี่แหละแล้วทีเนี้ยด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระร่วงเลยนะท่านรู้ว่าท่านมีวาจาสิทธิ์ท่านก็ใช้วาจาสิทธิ์เนี่ยดูแลตาก็ยายเรื่อยมาจนท่านเติบใหญ่ชาวเมืองเนี่ยศรัทธาก็เลยอัญเชิญให้ไปเป็นกษัตริย์และราชวงศ์พระร่วงเนี่ยก็ปกครองสุโขทัยสืบมาจนไทยเนี่ยยังตั้งตัวเป็นไทยได้จนทุกวันนี้เลยลูก เอ๊ะพี่หนู เนี่ย เวลา เยอะแล้วเนี่ยรถบอสจะมาแล้วเอง
โอ้
เร็วๆเดี๋ยวก็ไม่ทันเนาะจะไม่ทันกลับบ้านกันเนาะเร็ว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 
ตา ตาพระหลวงนี่เขาก็เก่งเนาะมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ใจเป็นเจ้าเมืองเลยอะ
อีหนู
ฮะ
เอานี่เองก็พูดภาษาสุโขทัยบ้านเราได้เนี่ย
โอ้ ยก็พูดไปเองตาหนูเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพก็อายเขาเองให้พูดภาษาสุโขทัยว่าเจ้าเขาก็หาว่าเป็นมันนอกหรอก
เนี่ยนะอีหนูตาจะสอนเอาไว้นะลูกนะเราเนี่ยนะเป็นคนสุโขทัยพ่อขุนรามคำแหงของเราเนี่ยนะประดิษฐ์อักษรไทยให้เราเนี่ยได้ใช้กันจนทุกวันนี้
อืม
เป็นสำเนียงแรกของคนไทยเราต้องภูมิใจในความเป็นคนสุโขทัยฉะนั้นจำไว้ เป็นเด็กสุโขทัยลูกหลานคนโขทัยเนี่ยต้องพูดภาษาโขทัย
จ้ะตา
ไปโอ้ยเดี๋ยวโน่นที่เอ็งตาหารถไว้ให้ก่อน
โอ๊ย ตาหนูยังไม่อยากกลับมาหนูจะไปดูถนนพระหลวงอะ
เดี๋ยว ทางกลับผ่านเดี๋ยวตาจะชี้เองดูไปเลย
เอาตาเรียกสิ
เองตาหาไว้ก่อนนะเทพเดี๋ยวรถมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ รายการเวทีประชาคมเพื่อชุมชนเข้มแข็งนะคะ เรามาอยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะวันนี้คุณผู้ชมหลายๆท่านคงอยากจะรู้ว่ามาทำไมนะคะประเด็นสำคัญที่เราจะมาเปิดเวทีวันนี้เนี่ยนะคะก็คือประเด็นว่าด้วยภาษาสุโขทัยรากฐานแห่งแผ่นดินนะคะพอพูดคำนี้แล้วคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่นะคะก็ต้องอย่า บิดช่องไปไหนนะคะรอชมรอฟังว่าแต่ละท่านที่มาร่วมรายการวันนี้ท่านจะพูดถึงความสำคัญของภาษาสุโขทัยได้อย่างไรแล้วท่านรู้หรือไม่ว่าภาษาสุโขทัยนะคะคือ1ใน5ภาษาของแผ่นดินนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นเวทีประชาคมที่น่าสนใจมากแล้วก็หลายๆท่านวันนี้ไม่ใช่แค่ผู้ร่วมรายการเท่านั้นที่มาก็จะมีทั้งรุ่นผู้ใหญ่และก็รุ่นเด็กๆเล็กๆมาร่วมอยู่ด้วยนั่นหมายความว่าที่นี่ยังคงมีเรื่องราวสำคัญนี้อยู่ในแผ่นดินแห่งนี้ด้วยนะคะขออนุญาต แนะนำผู้ร่วมรายการเลยนะคะ ท่านแรกนะคะคือคุณสมชายเดือนเพ็ญท่านเป็นรองปลัดเทศบาลตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ และท่านต่อมานะคะก็คือคุณครูเคียงนะคะชำนิ ครูผู้สอนวิชาสังคมโรงเรียนไกลในวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกนะคะ แล้วท่านที่3ก็คือว่าที่ร้อยตรีเจษฎาพรประทุมนะคะเป็นประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านคุกพัฒนาตำบลสารจิตอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะคนศรีสัชนาลัยมาร่วมอยู่ด้วยและก็ท่านสุดท้ายนะคะก็คือคุณอมรวรรณตรีเนตรนักวิชาการพัฒนานักวิชาการวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยนะคะมาร่วมรายการวันนี้สวัสดีทั้ง4ท่านค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะท่านนายกเทศมนตรีท่านก็ได้ให้เกียรติมาร่วมอยู่ในเวทีแห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีหลายๆท่านที่น่าสนใจวันนี้อย่าลืมติดตามเราให้จบรายการเลยนะคะ คุณสมชายคะมาเริ่มต้นเลยเนื่องจากว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องของภาษาถิ่นสุโขทัยนะคะ เห็นบอกว่าใครได้ยินชื่อนะต้องไปไหนนะไม่กล้าอยู่ใกล้ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวไม่เหมือนกันนะ ท่านรองปลัดคะว่าทำไมเนี่ยที่วันนี้รายการเราต้องมาจัด เวทีประชาคมว่าด้วยประเด็นว่าภาษาสุโขทัยรากฐานแห่งแผ่นดินที่ตรงนี้เชื่อมโยงกับคำว่าภาษาสุโขทัยอย่างไรคะ
ตรงที่ผมนั่งนี่เป็นสถานีรถไฟสวรรคโลกนะครับซึ่งรถไฟหลวงเนี่ยแล่นมาถึงที่ตรงนี้เนี่ยเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2452 นะครับ100 กว่าปีที่ผ่านมาจุดที่รถไฟมาถึงเนี่ยมันกระแทกภาษาถิ่นสุโขทัยเนี่ย ให้กระจายออกมาเป็น2ภาษาถิ่นคือสำเนียงสุโขทัยเก่าเดี๋ยวอาจารย์เคียงจะพูดนะครับสำเนียงสุโขทัยเก่ากับสำเนียงสุโขทัยใหม่เนี่ยเดี๋ยว เสียงที่ผมอยู่พูดอยู่เนี่ยคือสำเนียงสุโขทัยใหม่นะครับ เพราะว่าจุดที่รถไฟพามานี่คือคนที่พูดคล้ายสำเนียงบางกอก นะครับทำให้สำเนียงสุโขทัยเนี่ยปรับตัวเข้ากับสำเนียงบางกอกนะครับทำให้กลายเป็นสำเนียงสุโขทัยใหม่อย่างที่ผมพูดอยู่นี่
ค่ะ
นะฮะแต่จะมีสำเนียงสุโขทัยเก่าเนี่ยอยู่ หลงเหลืออยู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยโดยเฉพาะอำเภอกงไกรลาศนะครับอำเภอคีรีมาศ
ค่ะ
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับแล้วก็ตำบลบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงนะครับ พื้นที่เหล่านี้เนี่ยรวมทั้งพื้นที่ที่อยู่นอกเขตจังหวัดสุโขทัยเช่นอำเภอพากระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
อ๋อมีพูดสำเนียงนี้ด้วย
แล้วก็ตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตำบลผาจุกคือบริเวณรอบๆวัดมหาธาตุพระฝางเมืองสว่างคบุรีเนี่ยที่เป็นก๊กเจ้าพระฝางอ่ะพวกนี้คือข้าพระโยมส่งที่พระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัยเนี่ยถวายขาดไว้ในราชการในพุทธศาสนานะครับคือไม่ต้องไปราชการทัพทำให้สำเนียงสุโขทัยเนี่ยหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ที่อยู่นอกจังหวัดสุโขทัยด้วย
อืม อืม
รวมทั้งบริเวณตำบลทุ่งยางอำเภอลับแลก็พูดสำเนียงสุโขทัยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อันนี้คือไม่ใช่แค่ว่าที่ในจังหวัดสุโขทัยเท่านั้นที่พูดสำเนียงสุโขทัยใช่ไหมคะก็คือกระจายออกไปในจังหวัดต่างๆใกล้เคียงนี้ด้วยเมื่อกี้มีที่เพชรบูรณ์ก็มีใช่ไหมคะ
ครับ
ที่กำแพงเพชรก็มี ค่ะ ก็
เส้นภาษาของสำเนียงสุโขทัยกับสำเนียงล้านนาเนี่ยแบ่งกันที่จังหวัดตากสุโขทัยอุตรดิตถ์ สถาบันวิจัยภาษาเพื่อพัฒนาเอเชียเนี่ยท่านบอกเลยว่าให้ใช้สองคำคือคำว่าอร่อยกับคำว่าลำเป็นตัวตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
ถ้าหมู่บ้านไหนใน3จังหวัดคือจังหวัดตากสุโขทัยอุตรดิตถ์เนี่ยพูด ลำ คือ
ลำ
ลำในภาษาล้านนานะฮะ
ค่ะ
นั่นคือภาษาถิ่นล้านนานะครับถ้าว่าหมู่บ้านไหนพูดอร่อยนั่นคือภาษาถิ่นสุโขทัยนั่นคือเส้นภาษาอยู่ที่จังหวัดตากสุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับลงไปถึงประมาณนู่นนะตอกภาษีซุงที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทเพราะนี่คือ10จังหวัดอัปเปอร์ไซแอมที่เป็นอาณาจักรสุโขทัยดั้งเดิมนะครับ
ค่ะแล้วสำเนียงสุโขทัยใหม่นี่เลยไปทางแถบพิษณุโลกไหมคะ
รวมทั้งพิษณุโลกด้วยนะฮะเพราะว่ามันรวมทั้งหมด10จังหวัดด้วยกันก็มีตั้งแต่จังหวัดตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกลงไปพิษณุโลกนะครับลงไปถึงพิจิตรนะครับตัวชี้วัดอีกอย่างหนึ่งที่มีสำเนียงสุโขทัยคือมีมังคละเพลีแล้วก็มีนิทานเรื่องพระร่วง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับหลักฐานเก่าแก่นี่บอกให้ชัดเจนเลยว่ามังคละเพลีมีพบอยู่แถวพิจิตรด้วยนะครับ
อืมค่ะก็แสดงว่าภาษาสำเนียงสุโขทัยนะคะก็ยังแทรกซึมอยู่ในแผ่นดินแห่งนี้ไม่ได้หมดไม่ได้หายไปแม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเรียกว่าโลกเจริญก้าวหน้ามากแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งนี้ยังคงปรากฏอยู่อย่างที่คุณสมชัยพูดเมื่อสักครู่นะคะก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับยังคงอยู่ครับ
ค่ะยังคงอยู่นะคะ อีกคำถามหนึ่งที่หลังจากที่ว่าทำไมเราถึงถามว่าที่สวรรคโลก รถไฟอะไรนะอาจารย์นะ
รถไฟมาถึงสวรรคโลก
รถไฟมาถึงสวรรคโลก แล้วก็กระแทก ที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่
ทำให้ภาษาถิ่นสุโขทัยมีสองสำเนียง
มีสำเนียง
เก่ากับสำเนียงใหม่
เก่ากับใหม่นะคะแล้วก็สำเนียงที่คุณสมชายพูดคือสำเนียงภาษาถิ่นสุโขทัยสำเนียงใหม่
นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวครูเคียงจะพูดถึงสำเนียงเก่านะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ท่านผู้ชมจะได้ฟังนะคะถามอีกนิดนึงค่ะคุณสมชายคะ ความสำคัญของภาษาสุโขทัยอยู่ตรงไหน
ศัพท์หลายศัพท์ที่ชาวบ้านแล้วก็เด็กๆจังหวัดสุโขทัยรวมทั้งอาณาจักรสุโขทัยเก่าที่ประกอบไปด้วย10จังหวัดเนี่ยพูดอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่มีในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน
เพราะอะไรคะ
เพราะมันเป็นศัพท์ที่ไม่มีในจารึกสุโขทัยด้วยไงคือที่ศัพท์ที่มันมีในจารึกสุโขทัยก็มีชาวญี่ปุ่นแล้วก็นักวิชาการไทยเนี่ยได้ทำดัชนีค้นคำในจารึกสุโขทัยเนี่ยเสร็จเรียบร้อยไปแล้วแต่ว่าคำที่มันมีนอกเหนือจากดัชนีค้นคำในจารึกสุโขทัยเนี่ยมันมีอยู่ในชาวบ้านเนี่ยยังพูดกันอยู่นะครับมันไม่มีในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานแล้วจะให้หมายความว่ายังไงถ้าไม่ใช่ภาษาถิ่นสุโขทัย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อภาษาถิ่นโคราชมีพจนานุกรมภาษาถิ่นโคราชภาษาถิ่นล้านนามีพจนานุกรมภาษาถิ่นล้านนาแล้วเนี่ยยังขาดอย่างเดียวคือภาษาถิ่นสุโขทัยยังไม่มีพจนานุกรมเก็บไว้นะครับนี่คือความจำเป็นเร่งด่วนที่ชาวอาณาจักรสุโขทัยต้องช่วยกันทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มีเริ่มต้นบ้างไหมคะที่คุณสมชายพูดเนี่ยค่ะที่ต้องเร่งทำพจนานุกรมภาษาถิ่นสุโขทัยนะคะมีการก้าวเข้ามาแล้วยังคะ
ยังไม่มีหน่วยงานไหนรับผิดชอบโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนก็คือต้องช่วยกันรักษา
อืม
ศัพท์และสำเนียงสุโขทัยเนี่ยไว้ให้ยั่งยืนต่อไปเพราะว่านี่คือภาษาเก่าแก่ที่พระล่วงพระลือชัยมาเมื่อ800 ปีที่แล้ว
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตไปทางคุณอมรวัน พอดีนะคะประเด็นมันต่อเนื่องพอพูดว่าความสำคัญตอนนี้คือต้องมีนะคะต้องมีต้องว่าสำคัญต้องมีคือการทำพจนานุกรมภาษาถิ่นสุโขทัยในฐานะที่เป็นหน่วยงานของรัฐที่ดูแลแล้วก็ส่งเสริมเผยแพร่เรื่องนี้ตอนนี้มีความเป็นไปได้อย่างไรไหมคะที่จะทำพจนานุกรมภาษาถิ่นสุโขทัยค่ะ
ค่ะก็คือตอนนี้นะคะเราก็มีการหน้าที่ของสำนักงานก็คือมีหน้าที่อันอนุรักษ์เก็บรักษาวัฒนธรรมถิ่นต่างๆใช่ไหมคะมีทั้งการแต่งกายทั้งอาหารเครื่องนุ่งห่มภาษา สำหรับพจนานุกรมนี้ก็คือมีการที่ว่าจะต้องการจัดทำโครงการขึ้นมาเพื่อจะการจัดทำรวบรวมภาษาต่างๆมีการเก็บข้อมูล ในการรวบรวมทำภาษาถิ่นของภาษาสุโขทัยขึ้นค่ะ ซึ่งทำให้เกิดแบบให้กับเยาวชนรุ่นหลังในการที่ว่ารักษาได้รู้ภาษาถิ่นของเรา
คือสามารถองค์กรของรัฐหน่วยงานรัฐสามารถขับเคลื่อนให้เกิดเป็นรูปธรรมได้ไหมคะอย่างที่คุณสมชายพูดเมื่อสักครู่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะเพราะว่ากระทรวงวัฒนธรรมนะคะคือมีนโยบายอยู่นโยบายว่าการ ให้เกิดการรักษาวัฒนธรรมไทยวัฒนภาษาถิ่นโดยมีนโยบายในการทำโครงการต่างๆโดยการอย่างเช่นว่าถ้าเกิดจะทำพจนานุกรมก็คือมีการรวบรวมในการเก็บข้อมูล ซึ่งนโยบายนี้ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะก็คือ จะจัดทำในการเก็บข้อมูลต่างๆขึ้นมาค่ะ
ค่ะถามคุณสมชายอีกประเด็นต่อคำถามหนึ่งต่อจากคุณอมรวรรณนะคะว่าถ้าดิฉันถามต่อว่าการทำพจนานุกรมเนี่ย มันยากยังไงแล้วก็ใครจะเป็นคนเริ่มต้นในการขับเคลื่อนสิ่งนี้คะ
สิ่งหนึ่งที่พอจะฝากความหวังไว้ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
นายกก็เป็นคนท้องถิ่นนะครับแล้วท่านก็มี นโยบายให้มีการจัดประกวดสำเนียงสุโขทัยเป็นปีแรกในงานวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชปีนี้นะครับก็มีเด็กนักเรียนชั้นประถมชั้นมัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็ระดับประชาชนเนี่ยไปเข้าประกวดนะครับไปเข้าประกวดแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศกลับมาเนี่ยทำให้เห็นความยั่งยืนอย่างหนึ่งว่าถ้าจะให้มีการยั่งยืนของภาษาถิ่นสุโขทัยแล้วเนี่ยจะต้องมีการเก็บหลักฐานให้มันเป็นพจนานุกรม เป็นหลักเป็นฐานต่อไปนะครับ เพราะว่า ถามว่าสำเนียงเนี่ยมันเริ่มแปรปรวนไหมเริ่มแปรปรวนแล้วนะครับเพราะว่าสำเนียง
ค่ะ
หลักสำเนียงมาตรฐานจากภาษากรุงเทพเนี่ยมันเริ่มแพร่กระจายเข้ามาแล้วหลักสูตรเนี่ยของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ได้กระทบ มาจาก หลายเรื่องเช่น
อืม
เรื่องนายเถื่อนเป็นนายเมืองนะครับนายเถื่อนเป็นนายเมืองเนี่ยนายเถื่อนนี่เป็นชาวกรุงเทพแต่มาโตที่จังหวัดสวรรคโลกนะครับเมื่อก่อนนี่ใครเรียนป.4
ค่ะ
จะต้องเรียนนะครับ ทำให้ชาวจังหวัดสวรรคโลกหรือชาวจังหวัดสุโขทัยต่อมานี่ละอายที่จะพูดภาษาถิ่นสุโขทัยเพราะกลัวจะเป็นนายเถื่อน
อ๋อ
ครับแต่ว่ามีสสจังหวัดสุโขทัยคนเดียวเท่านั้นนะครับชื่อรองอมาตรีทิมอติเปมานนท์เป็นชาวตำบลปามเกาะอำเภอสวรรคโลกเนี่ยท่านเป็นนักยูโรสายดำคนแรกของประเทศไทย อาจจะรู้ว่ามีสำเนียง เมืองหลวงเก่าแบบนี้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยด้วย แล้วก็ท่านก็รู้ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยสำเนียงเกียวโตเนี่ยเป็นสำเนียงที่อหังการมากไม่ยอมรับว่าสำเนียง โตเกียวเป็นสำเนียงที่ใช้ในพื้นที่ของเกียวโตเมืองหลวงเก่านะฮะเพราะฉะนั้นท่านเวลาท่านปราศัยหรือท่านพูดออกไมโครโฟนเนี่ยท่านจะพูดสำเนียงสุโขทัยตลอดเวลา
ค่ะ อืม
ท่านเกิดเมื่อ 2442 นะครับแล้วก็ถึงแก่กรรมเมื่อปี 2109 นะต้องนับถือท่านเลยว่านั่นคือท่านบุกเบิกภาษาถิ่นสุโขทัยเป็นคนแรก
ค่ะ
ของจังหวัดสุโขทัยและของประเทศไทยนะครับที่อยู่นอกชุมชนเลยแหละนะครับ คนที่สองคือครูไพบูลย์วุฒิขันนะครับ
ค่ะ
ครูไพบูลย์วุฒิขันเนี่ยท่านได้ยินสำเนียงสุโขทัย ชาวกงไกรลาศสองคนคุยกันคือคุณทิวสุโขทัยกับคุณชินกรไกรลาศคุยกันนะ
ค่ะ
หูของครูไพบูลย์วุฒิขันเนี่ยไวมากนะฮะมีอัจฉริยะมากเลยนะครับพอได้ยินปั๊บ ไปรจนาเพลงฝนเดือนหก
อืม
เรียนสำเนียงสุโขทัยขึ้นมาเลยเดี๋ยวเพลงฝนเดือนหกร้องยังไงเนี่ยออกตรงก็สำเนียงสุโขทัยยังไงเดี๋ยวให้ครูเคียงเพราะจะเป็นเจ้าของภาษา
ค่ะ
สุโขทัย